ครบนะเหลือยังเหลืออีกมุมสองมุมนะครับ
โอ้บ่ได้โฟกัสไปที่ปิงเนาะ
อืม <laughs> อ่าโอเค
อันตรายเราต้องเตือนภัยลงน้ำต้องเตือนภัยระวังระวังระวังมันจะเข้าปูน้ำมันลงน้ำ
<laughs> อ่ะโอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆไปเราเดินตามบ่าวโน๊ตไปอีกรอบหนึ่งนะเดินไปอีกรอบ นี่แค่ฝั่งเดียวนะครับอ่ะบ่าวโน๊ตไหวรอบครับ เอาโอเคไปแล้วครับโอเค เอาละ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ระหว่างสเวดึงขึ้นมาเอาละ เดินขึ้นมาแล้วครับดึงขึ้นมาแล้ว เป็นไงครับเงียบเหรอรอบนี้เงียบไม่ดึงเลย โอเคไม่เป็นไรครับปลาอาจจะ ไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะครับ อ่าลองดูนะครับ
แล้วปลาตัวนี้อยู่กลางน้ำ
เออมันจะหวานจะบริเวณช่วงนั้นบริเวณช่วงอีกช่วงหนึ่งช่วงตรงผัก กับชวา
แค่เล็กดัก
แผ่นเหล็กอ๋อติดแผ่นเหล็กเหรอโอเคโอเค แผ่นเหล็กที่ติดป้ายแห่แห่ติดนะแห่ติดแผ่นเหล็กนะฮะ จังหวะช่วงดึงมา
โอ้มันกับอะไรเนี่ยพัดกัน
อืม นี่ก็จะเป็นสระของชาวบ้านที่เขาเลี้ยงปลา สลิดปลานิลไว้นะครับ
เดี๋ยวว่าจะขอฟัง
โอเค
ถามไงนี่มันบอก
ครับเดี๋ยวบางรถบอกว่าจะบันแถวนี้ดูนะครับ แถวแถวผักตบเนี่ยจะได้ดีกว่านะฮะ ช่วงสะพานตรงที่ผ่านมาเราเราเราหว่านมาเราได้เยอะอยู่แถวช่วงนี้นะฮะเพราะว่าหว่านทีก็ ห้าหกตัวเลย มันก็ แล้วแต่จังหวะแต่ว่าตรงนู้นก็ดี แต่คราวนี้ว่ามันมัน ไกลเกิน อ่ะอีกรอบครับ
ขอฟัง
โอเคบาโนเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งเอ้าไปแล้วครับไปแล้วเอ๊บ <laughs> ผ่านไปผ่าน ผิดพลาดแหพันครับแหพันแหพันเออแหพันกันรอบนี้โอ้ย
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
ไม่ได้น่าจะได้ครับแหไม่บานเลยรอบนี้แหไม่บานไม่ได้ครับรอบนี้ไม่บานเลยไม่ได้เลย นะครับอืม
อ๋อได้ได้ได้
ได้ไหมเอาบอกได้อยู่
เอา
ได้ปลาขาวนะครับได้ปลาขาว
แค่วันประบาท
โอ้แหหวานวันได้ปลาขาว
บานนี่คืออะไรตัว
โอเคเลย อ่ะ
พันกัน
อ่า
ถ้าบานนี่ได้ประมาณห้า
อ่าโอเค
เนี่ยหนึ่งตัว
หนึ่งตัว <laughs> ไม่เสียเปล่าครับไม่เสียเปล่านะครับโอเค อ้าว ได้นะครับปลาขาวหนึ่งตัวฮะไม่เสียเปล่า อืม เออ เอาอีกสักรอบหนึ่งตรงเนี้ยพี่เอาอีกสักรอบหนึ่งเออมุมเนี้ยอาจจะได้ดีอยู่เนาะ เออเอออยู่บริเวณเนี้ยเออใช่มันอยู่ตรงแถวเนี้ย